พี่เล็กจะพามาดู สวนข้าวโพด นี่นะ ครูพรอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ทุกท่านจะ <laughs> เห็นกังหันไหมกังหันไกลๆ อันนี้พี่เล็กอยู่ฝั่งข้างล่างเนาะ ข้างบนฝั่งเขานู้นก็จะเป็น อะไรนะ เดี๋ยวก่อน อันนั้นถ้าเราจะไปปากช่องเราต้อง ขึ้นเขาไปนู่นนะคะ เล็กจะพามาดู สวนสวนสวน ดูต้นพุทรายักษ์ อันนี้หลายปีมากเลยนะ ต้นพุทรายักษ์เนี่ยนะ พุทรายักษ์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  อากาศยามเช้า อากาศยามเช้าบ้านพี่เล็ก ฟังเสียงนกเสียงกา อากาศยามเช้า ดูมะละกอ กะเพรา มะกอดกมาก ไม่ได้ขายหรอกเนาะ ของบ้านเราอะเนาะ กะเพราบ้านพี่เล็กนี่จะหอมมาก บ้านพี่เล็ก เป็นหมู่บ้าน บ้านทุ่งกะเพรา กะเพราก็จะหอมมาก ชื่อหมู่บ้านทุ่งกะเพรา ก็จะปลูกมันปลูกข้าวโพด ข้าวโพดยังไม่ ได้แก่เลยข้าวโพด ยายแปดหลอดมาแล้ว ยายแปดหลอดมาแล้ว สู้กับแม่นกแลได้สบายเลย8 หลอด8 หลอด16 หลอด พาชมสวน ตอนเช้าเช้า มีแต่ป่าหญ้า กะเพรา พาชมสวน มีแต่กะเพรานะแถวบ้านพี่เล็กอะมันจะเป็นเขาเรียกบ้านทุ่งกะเพราเนาะก็จะมีแต่กะเพรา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 อย่างเดียวทั้งนั้นเลย ข้าวโพดยังไม่แก่ พี่สะใภ้ปลูกไว้ ให้พี่สะใภ้ดูไว้ดูแลไว้ แต่เสียงแพะเสียงแกะ มีแต่เขานะบ้านพี่เล็ก <laughs> มองไปทางไหนก็มีแต่เขาเขาเขา แต่ถ้าลมแรงมาก เห็นลมไหม ลมเมื่อวานอะ ลมจะแรงมาก เนี่ย บ้านครูพรก็จะอยู่ฝั่งนู้น มีแต่เขา มีแต่ป่า แต่ละบ้านบ้านแต่ละหลังอยู่ห่างกันนะ <laughs> เพราะบางคนเขามีหลาย แต่ละคนก็มีหลายไร่ใช่ไหม เขาก็ปลูกอยู่ในบ้านของใครของมัน ไม่มีรั้วนะทางนี้เขาปลูกบ้านเนาะ ไม่มีรั้วพี่เล็กก็บ้านพี่เล็กก็ไม่มีรั้ว ไม่มีใครเขาทำอะไรกันเนาะ อยู่แบบพี่แบบน้อง ป่ามันป่าข้าวโพด ป่าอ้อยประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไร อยู่แบบสบายสบายเนาะ บ้านป่าบ้านสวน นานๆก็ มะพร้าว นานๆก็มาที นานๆก็มาที ปิดร้านด้วยนะ พี่เล็กวันนี้ปิดร้าน2 วัน วันนี้เย็นๆก็น่าจะกลับละ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านจ๋าพี่เล็กขอบคุณมากนะคะ ที่มาดูคลิปดูโฆษณาให้พี่เล็กนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านจ๋า